สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Eatery ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โทรินะคะ Hachicken เกียวโตราเมนค่ะ คือร้านเป็นร้านเล็กนะคะ แล้วก็มีสองฟาก ฟากหนึ่งเป็นครัว แล้วก็ฟากหนึ่งเป็นที่นั่งกินก็จะงงๆหน่อยนะคะ เอ่อ ร้านนี้เป็นราเมงนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปเยอะมาก มีทั้งแบบน้ำซุปไพตัน น้ำซุปโชยุ น้ำซุปยูสุ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำซุปมี สามสี่ อันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือร้านเนี้ยเป็นชาชูแบบไก่นะ เอาเนื้อไก่เนื้อเป็ดมาทำชาชูนะคะ ไม่มีหมูนะนะคะ ก็มาจากเกียวโตนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ นะคะอ่ะน้ำซุปมีโชยุ มิโซะ ยูสุชิโอะ แล้วก็น้ำซุปไพตันนะคะ วันนี้เลือกไปเป็นโชยุราเมนแบบพิเศษ มีเนื้อไก่กับเนื้อเป็ดค่ะชามเดียวกัน แล้วก็สั่งคาราเกะไปด้วย ไม่รู้กินหมดหรือเปล่า สั่งไปก่อน นะคะรอแป๊บนึง มาแล้วรสน่ะเธอ อันนี้เป็นโชยุราเมน special นะคะ มันจะมีทั้งเนื้อเอ่อชาชูที่เป็นไก่และเป็ดรวมกัน ชิมเลย ขอน้ำซุปก่อน คือกลิ่นมันตอนนี้กลิ่นมันดีมากเลยเธอ แล้วร้านนี้เขาแบบเขาใส่เป็นหอมแดงด้วยอะเนี่ย คือแต่ละที่มันก็จะต่างกันไปนะคะ บางที่ก็เป็นกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ เธอมันแปลกใหม่สำหรับฉัน อืม นี่คือการไม่ปรุงเลยนะ ชอบมาก น้ำซุปอร่อยมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มันเลิศนะคะดูเส้น เส้นที่นี่เขาใช้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ ปกติถ้าบางร้านก็จะเส้นใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็นเส้นเล็กเรียว อืม มันดูไม่หนักเท่าไหร่ นะคะ แต่มันก็จะมีความแบบ เหมือนเหมือนหมี่ซั่วจีนน่ะ นะคะ มีความแบบ จะพูดว่าไง มันมันคล่องคอดี แต่เรารู้สึกว่าแบบ มันก็มีความแบบหนืดแอบหนืดหนืดอยู่เล็กๆนะคะ แต่ถามว่าไปกับน้ำซุปได้ไหมไปได้อร่อยมาก ค่ะ ลองชิมหมูบ้าง ไอ้ไก่ ไก่ชาชู อืม แตะปั๊บรู้เลย นุ่มมาก คุณผู้ชมค่ะ นุ่มจริงๆ ดีมาก ไก่คือฉ่ำมาก
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไก่ดีมาก มา มาเนื้อเป็ดบ้าง อืม ไม่ได้กินเนื้อเป็ดมานานมากแล้วนะครับ ปกติดิฉันนี่แฟนก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยนะ อร่อยมาก อร่อยมาก ดีมาก ไข่เขาก็ต้มมาเป็นยางมะตูมมากนะคะ ดี รส อ่ะ อีกชามที่สั่งมานะคะ เป็น คาราเกะนะคะ น่ากินทีเดียว ขออนุญาต ชิมคาราเกะแป๊บนึง เขาเสิร์ฟมากับมายองเนสด้วยนะ อืม บางร้านก็จะมีความเคลือบแป้งนะคะ อันนี้เขาก็เคลือบ น่าจะเคลือบแป้งอยู่ แต่บาง สำหรับเราไก่มันยังเหนียวนิดๆนะคะ แต่มีความชุ่มอยู่ในนั้นไม่แห้ง อร่อยค่ะ อร่อยดี ไปละ ดิฉันทนไม่ไหวแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม นะคะ อ่ะ ใครอยากทานมาได้นะคะ ชั้นสี่นะคะ Terminal Twenty-one อโศกนะคะ ไปแล้วค่ะ ดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะ พร้อมทานมาก กินน้ำซุปด้วยตลอดเวลา ไปแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย See ya.